โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2022-2023 สัปดาห์ที่ 6 วันเสาร์ที่ 3 กันยายน 2565 เวลา 18:30 น.เอเวอร์ตันพบกับลิเวอร์พูล 21 น.เบรนท์ฟอร์ดพบลีดยูไนเต็ด เชลซีพบเวสต์แฮมยูไนเต็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบคริสตัลพาเลซ นอตติงแฮมฟอเรสต์พบบอร์นมัธ ท็อตแนมฮอสเปอร์พบฟูแล่ม วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์พบเซาท์แฮมตัน และ 23:30 น.แอสตันวิลล่าพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ วันอาทิตย์ที่ 4 กันยายน 2565 เวลา 20 น.ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนพบเลสเตอร์ซิตี้ และ 22:30 น.แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอล